ทำชา ทำชา อุ้ย แป้นแป้น นมข้นใส่ไป ชิมก่อน นมอีกหน่อย ลองใส่น้ำแข็งดูที่ว่าหวานขนาดไหน พอใส่น้ำแข็งไปแล้วเราค่อยปรุงอีกทีหนึ่ง จะเอาหวานอะไร เอาละ น้ำตาลนิดนึง โอเค เสิร์ฟ ชาเขียว